ชมทุกท่าน Presentation ชุดนี้ดูได้ทุกเพศทุกวัย โดยเฉพาะพี่น้องลูกเสือเนตรนารี ดูภาพพร้อมจินตนาการตามความหมายของบทเพลง ตามเพลงให้ทันนะครับ
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่สูงยังไง ที่
เอากันอีกรอบมา
Okay.
รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยที่อยากได้ของที่สูงยังไง จะขอลองดูสักที
ได้เกิดมาเจอเธอทั้งที ไม่ว่ายังไงก็ลองดีสักวัน อยากรักก็ต้องเสี่ยงไม่อยากให้เธอเป็นเพียงภาพในความฝัน ลำบากลำบนไม่สนใจ ตะเกียกตะกายสักเพียงใดก็ดีกว่าปล่อยเธอไปจากฉันตกหลุมรักจริงๆเพราะรักจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน ตกหลุมรักจริงๆรักเธอจริงๆเธอคงไม่ว่ากัน
คอยแล้วเฝ้าคอย คอยเพื่อนจะกลับมา แต่วันลา ลับไป ในค่ำคืน